มีครับไม่ใช่
โทรศัพท์นะไม่มีอะไรนะ
ใช่ครับ
โทรศัพท์เดี๋ยวไว้นี่ก่อน นั่งก่อน ค้นเบื้องต้นก่อนเนาะ อ่ะลุกขึ้นเดี๋ยว ตรวจ มีป่ะมียาป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ เจ็บที่ไหนป่ะ มีเจ็บที่ไหนป่ะร่างกาย
ไม่
เจ็บอะไรไหม
ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เจ็บนะ
ครับ
ร่างกายปกตินะ
ครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเจ้าที่จะเอาไปที่ทำการ เนาะทำบันทึก
ครับ ครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นเบื้องต้นคือเอ่อ เสพมาใช่ไหม เสพยาบ้ามาไหม
บอกตรงๆเลยไม่ต้องเสีย
สี่ ช่องว่างเหรอครับ
เสพสองวันเสพมาเลยไหม
เวลาไปตรวจอีก
ใช่
เออมันต้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วตรวจ
แก้วปิดเลยเนี่ย
เอ่อเสพมาเสพมากี่เม็ด
รับสารภาพเลย
ครับ
เม็ดเดียว
ครับผม
สองวันละ
ใช่ครับ
โอเคเสพมานะแล้วขับรถคันนี้เนาะมอเตอร์ไซค์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
มอไซค์ไม่ใช่มอไซค์มันครับเนี่ย
อืม อ่าขับคันนี้มาเนาะ
อ่า
มอเตอร์ไซค์ใครเดี๋ยวเรา ว่าอีกทีนึง แต่ว่าขับ ว่าเสพมาแล้วก็ขับรถเนาะ
โอ้โหมันแจ่มปิ้งเลย
อ่า โอเคมันตัวเดียวผมจะสอบอีกทีนึง
กัญชาก็มี
สอบรายละเอียดอีกทีนึง เบื้องต้นก็เสพมาแล้วก็ขับ
ที่เบิกกัญชาก็มีเอา
มันดึก
รถคันนี้โอเคครับ
ใบกระท่อมไหม
ไปขึ้นรถ
ด้วย
เป๊ะ
เดือดร้อนกูอีกแล้ว
มันจะพันล้ม
แต่ว่าคือก็เขาเขาปวดขาเนี่ยเลย
เรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไป รถ มาทีนี้ ยกมือไป
หลายรอบเลย
ขออนุญาตครับ เดี๋ยวพี่ไปไหน เดี๋ยวพี่ดูรถ ให้เจ้าของเขาไปเอาเองเนาะ
ครับเดี๋ยวรถนี่ยังไงถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ของมันก็เดี๋ยวให้เจ้าของไปติดต่อ เนาะแต่ว่าต้องออกไปก่อนเพราะว่ามันเป็นอ่าองค์ประกอบการจับเนาะ เป็น องค์ประกอบเนี่ย ในการจับขับเสร็จ เดี๋ยวให้เจ้าของให้มัน เสร็จก็